ช่วง On the Tee ในสัปดาห์นี้ครับเราอยู่กันที่สนามบางกอกกอล์ฟคลับนะครับซึ่งวันนี้อยู่กับโปรฟ้าครับผม
สวัสดีครับผมอามครับ
นี่ช่วง On the Tee แบบนี้มีอะไรมาแนะนำครับ
คือวันนี้นะครับจะมาพูดถึงการ check point ของ Take Away นะอันนี้ต้องเป็นบอกว่าทำเป็น 2 EP EP แรกเนี่ยสำหรับนักกอล์ฟที่
อืม
ขึ้นไม้ออกนอกมากเกินไป
อืม
นะครับเพราะต้องบอกอย่างนี้ครับว่า เรารู้อยู่แล้วว่าถ้านักกอล์ฟสมัยนี้เริ่มมีสมาร์ทโฟนแล้วเริ่มถ่ายสวิงกันละนะครับแล้วก็
ครับผม
check point แรกๆเนี่ยเราดูจาก setup อะไรเรียบร้อยจุดต่อไปที่ควรจะดูไม่แพ้ตำแหน่ง
อืม
top swing หรือว่าจบวงเลยหรือ Impact
ครับ
ก็คือตำแหน่ง Take Away นะครับซึ่งวิธีการนะครับถ้าดูจาก
ครับผม อืม
down the line ด้านข้างนะครับเราจะขีดเส้นที่เรียกว่า original shaft plane ใช่ไหมครับจากเนี่ย
ครับ
คอไม้นะครับขึ้นมานะครับตำแหน่งที่นักกอล์ฟขึ้นไม้แล้วออกนอกมากเกินไปคือขึ้นแล้วเนี่ยไม้ดันออกไปข้างหน้านะครับ
อืม
ซึ่งส่วนใหญ่แล้วเนี่ยที่ผมเห็นนะครับจะเกิดจากนักกอล์ฟที่ยืนใกล้ลูกมากเกินไปคือยืนปุ๊บเนี่ยขาเนี่ยติดกันอย่างนี้เลย
ครับ
นะครับซึ่งพอมัน take เนี่ยมันติดขาใช่ไหมครับไม่สามารถ take ได้ก็
ก็ต้องลากเลื่อนออกไปอ๋อ
ดันออกไปข้างหน้านะครับ
ครับ
ซึ่งวิธีการนะครับก็ง่ายมากๆนะครับวิธีการคือจากที่ตำแหน่งจดลูกนะครับให้ท่านนักกอล์ฟเนี่ยแบมือออกมาเลยนะครับและทำท่าอย่างนี้
อืม
check point
ความห่าง
หนึ่งฝ่ามือนะครับถ้าตรงนี้เนี่ยเรามี1ฝ่ามือปุ๊บเนี่ยเราจะสามารถ
อืม
take โดยที่ จะรักษาให้ไม้เนี่ย on plane ได้นะครับเพราะถ้าเรายืนติดอย่างที่บอกครับยืนติดปุ๊บไปไม่ได้ก็ดันออกนะครับ
โปรไฟล์อย่างที่มีปัญหาในเรื่องของความยืนใกล้เกินไปเนี่ยมือไว้ใกล้เกินไปเกี่ยวกับเรื่องของการดันสะโพกไปด้านหลังด้วยไหมพับตัวด้วยไหม
ครับ เกี่ยวครับเกี่ยวครับเพราะว่า
อาจจะพับน้อย
จากภาพนี้ครับ
อืม
ถ้าท่านนักกอล์ฟบางท่านเนี่ยเหมือนย่อลงไปอย่างเดียว
ครับ ครับ
ไม่พับหรือดันสะโพกไปข้างหลังเนี่ย
โอเค โอเค
ก็จะเกิดให้ ยืนใกล้เหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นเราควรจะ
โหตรงนี้แหละเป็นปัญหาหลักเลย
ดันสะโพกไปข้างหลังนะครับ
ครับผม
คือต่อให้ห่างอย่างนี้แต่ถ้ายืนอย่างนี้ก็ไม่ได้เหมือนกันนะครับก็ควรจะดันสะโพกไปข้างหลังเช่นเดียวกัน
อืม อืม
นะครับแล้วก็จะสามารถ สร้าง take away ที่ดีได้นะครับ
นั่นก็แสดงว่าไอ้ drill ในการแก้ปัญหาคนที่ลากไม้ออกนอกเนี่ยนอกจากจะให้ยืนห่างเอาใช้ฝ่ามือแล้ว
ครับ
ในการดันสะโพกก็มีผลเหมือนกัน
ถูกต้องครับผมใช่ครับ
ถูกไหมฮะอ๋อท่านผู้ชมครับก็เป็น2อย่างซึ่งในจุดนี้เรียกว่าวิธีการแก้อย่างง่ายๆเลยนะครับใช้เวลาแป๊บเดียวนะครับและ
ใช่ครับ
EP หนึ่งนี้จะต่อเลยหรือว่าจะต่อไปอีก EP หน้า
ก็จะเป็นเข้าในแต่ EP หน้านะครับ
โอเคท่านผู้ชมครับยังมีให้ติดตามอีก EP หนึ่งนะครับ EP หน้านะครับซึ่ง EP นี้เกี่ยวกับการลากไม้ออก EP หน้าคือเข้าในมากเกินไป
ขึ้นไม้เข้าในมากเกินไป นะครับ
ติดตามชมนะครับและนี่คือทั้งหมดนะครับของช่วง On the Tee ในสัปดาห์นี้ครับ